ถ้าสมมุติว่าเราอยากบอกรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นดีเกินไปสำหรับเรา เราควรจะทำยังไง
โอ้โห อาเชิญนั่งเชิญนั่ง โอ้โห นี่ เดี๋ยวนี้ รุ่นใหม่ๆกลับมาถามคำถามคลาสสิกเหมือนสมัยเดิมเลยนะถ้าเธอดีเกินไปสำหรับเราเราจะทำยังไงดีถ้าเราหลงรักเขาเหมือนไหมเหมือนนวนิยายรุ่นเก่ามากเลยเหมือนรุ่นคุณหมอเลยนะถ้าเรามุ่งหวังที่จะไปให้ถึงดวงดาวถูกไหมครับเขาเคยมีรายการหนึ่งนะครับที่เขาโปรกอล์ฟอ่ะผมดูผมชอบมากเลยตีกอล์ฟตั้งใจจะไปให้ถึงดวงจันทร์ถ้าไปไม่ถึงก็ยังตกอยู่ในท่ามกลางดวงดาวใช่ไหมครับ เคยได้ยินไหม สรุปให้เห็นว่าเราจะต้องหวัง ทุกชีวิตต้องมีความหวังถ้าเรามองว่าผู้หญิงคนนั้นดีสำหรับเราดีอย่างไรชาติสกุลสูงกว่าเรารวยกว่าเราเรียนหนังสือเก่งกว่าเราทุกอย่างไล่ทันได้ไหม ไล่ทันได้ถ้าเกิดว่าเขาเรียนหนังสือเก่งเราก็ก้มหน้าก้มตาเรียนหนังสือฝึกสมองเพื่อให้เก่งทัดเทียมได้ถูกต้องไหมครับ ถ้าเขามีชาติสกุลที่สูงขณะนี้เรายากจนเราจนด้วยเงินแต่เราไม่ได้จนใจถูกต้องไหม เราไม่ได้จนเกียรติยศคนรวยคนจนมีเกียรติเท่าเทียมกันถ้าเราเป็นคนดีไม่โกงใครถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนดีของสังคมเราทำงานให้ดีเราไต่เต้านะครับจากการที่ เราไม่ค่อยมีเงินทองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราสู้สุดฤทธิ์ดีกว่าคนที่รวยๆและไม่เรียนหนังสือจริงไหมครับ ในที่สุดเราก็จะขึ้นไปทัดเทียมเธอได้ไหม สรุปว่าคำตอบสำหรับน้องก็คือถ้ารักคนที่เขาดีกว่าทำตัวขึ้นไปให้ดีเท่าเขาอย่าฉุดเขาลงมาดีไหมครับ เอาละครับนั่นคือวิธีการเลยนะครับเรียนหนังสือเก่งๆและถ้าเธอเป็นคู่ของเราที่ฟ้าประทานแหมเดี๋ยวนี้ต้องใช้คำนี้เนาะ คู่ของใครก็เป็นคู่ของนั้นน้องๆเชื่อเถอะคู่ของใครคนอื่นแย่งไปไม่ค่อยได้หรอกถึงแย่งไปได้ก็แย่งไม่นาน ต่อจากนั้นต้องทำยังไงครับเมื่อเรียนหนังสือดีแล้วอะไรดีแล้วทุกคืนครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆถึงคนที่มีพระคุณของเราไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เราก็จะมีคนคุ้มครองเราจริงไหมครับจะมีคนให้กำลังใจเราเพื่อที่เราเรียนหนังสือได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นอนาคตเราคงจะได้และถ้าน้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับน้องรักใครซึ่งดีกว่าน้องผมขออวยพรขอให้ประสบความสำเร็จครับขอให้มีความหวังครับ ความหวังเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุข
รักคืออะไร